ได้ฟังนิทานนะคะ ชื่อว่า Spider-Man นะคะ เป็นนิทานที่เด็กช่วยกันแต่งช่วยกันวาดนะคะ ณ สวนสาธารณะแห่งหนึ่ง มีต้นไม้ดอกไม้ที่อุดมสมบูรณ์ และมีผู้คนมากมายมาเดินเล่น และออกกำลังกาย และในสวนสาธารณะนั้น มีปีเตอร์เดินเล่นอยู่ด้วย ปีเตอร์เดินอยู่รอบสวนอย่างเพลิดเพลิน ปีเตอร์เดินผ่านต้นไม้ใหญ่ เขาส่งเสียงร้องดัง โอ๊ย ปีเตอร์เป็นอะไรนะ มีแมงมุมตัวหนึ่งที่ตกมาจากต้นไม้ได้กัดที่แขนของปีเตอร์ แต่เขาไม่ได้เจ็บมาก จึงเดินเล่นต่อไป ระหว่างที่เดินเล่นอยู่นั้น เขารู้สึกตัวชา หัวใจเต้นเร็ว รู้สึกว่าร่างกายไม่เหมือนเดิม เอ๊ะ ปีเตอร์เป็นอะไรนะ ปีเตอร์ต้องการนอนพักผ่อน เพราะรู้สึกว่าเดินต่อไปไม่ไหว จึงเดินกลับบ้าน และคิดตลอดทางว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง ขณะที่เดินเล่นในวันนั้น เด็กๆคิดว่าปีเตอร์เจออะไรมา โดนอะไรมาคะ
แมงมุม
เดี๋ยวมาดูต่อนะคะ เมื่อนึกขึ้นได้ เขาจึงกลับไปที่สวนสาธารณะอีกครั้ง เพื่อไปถามเจ้าหน้าที่ที่ดูแลสวน เจ้าหน้าที่ที่ดูแลสวนจึงตอบว่า เมื่อสักครู่เนี้ย มีนักวิทยาศาสตร์มาตามจับเจ้าแมงมุมกลับไป เพราะว่าแมงมุมที่หลุดออกมา เขาได้ผ่านการทดลองมาแล้ว แมงมุมตัวนั้นจึงเป็นแมงมุมที่ไม่เหมือนแมงมุมธรรมดาทั่วไปนะคะ ปีเตอร์พอได้ยินก็รู้สึกตกใจ ขณะที่ปีเตอร์เดินกลับบ้าน เขาก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วย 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 เขารีบตามเสียงนั้นไปอย่างรวดเร็ว และเขาได้เห็นขโมยกำลังขโมยกระเป๋าของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ เขากำลังแย่งดึงของกันอยู่นะคะ ปีเตอร์ไม่รอช้า เขาใช้พละกำลังที่มีอยู่ ดึงกระเป๋าแย่งออกมา เด็กๆคิดว่าปีเตอร์แย่งได้ไหมคะ ได้ไหม
ได้
เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ปีเตอร์นะคะ เขาช่วยดึงแย่งกระเป๋าออก ได้นะคะ เขาช่วยกันยืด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 กันนะคะ ปีเตอร์นะคะ เขาสามารถช่วยเหลือผู้หญิงนะคะ ที่ถูกขโมยกระเป๋าได้ อย่างปลอดภัย ปีเตอร์จึงได้รับคำชื่นชมจากคนรอบข้างมากมาย เมื่อปีเตอร์ กลับบ้าน เขาคิดว่าจะใช้พละกำลังที่มีอยู่นี้ไปในทางที่ถูกต้อง ช่วยเหลือคนที่เดือดร้อน เขาจึงได้ปิดบังตนเอง ภายใต้หน้ากากและชุดที่มีสัญลักษณ์เป็นเหมือนแมงมุม ผู้คนที่พบเห็นจึงตั้งฉายาให้ปีเตอร์ว่าเป็นใคร
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือนิทานของเด็กๆ อันนี้คือผู้จัดทำนะคะ ก็คือเด็กๆช่วยกันวาดรูประบายสีใช่ไหมคะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ